พี่เอทั้งหมดเท่าไหร่คะ สองร้อย โอเค ครั้งนี้นะคะทำผมไป สองร้อย บาทนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel chopluem วันนี้เป็นวันที่เราจะทำสวยกันค่ะ ก็เป็น อี พี สอง ที่แบบเฮ้ยปื้มเพิ่งรู้ว่าปื้มไม่ได้ทำคลิปนี้นานมากนะคะ ก็คือพาไปย้อมผมแถวบ้านราคาหลักร้อย ฟังไม่ผิดนะคะ คือหลักร้อยจริงๆ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ปื้มอ่ะเคยรีวิวไปแล้วเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เขาย้ายที่นะคะ ไปอีกที่หนึ่งแถวๆนี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวปื้มจะพาเดินแล้วก็ไปที่ร้านเขากันค่ะ คือร้านนี้นะคะ เจ้าของชื่อว่าพี่เอนะคะ คือพี่เออยู่แถวเนี้ยอยู่ตรงร้านเก่ามาเกินกว่า สิบห้า ปีแล้วนะทุกคน คือแบบยาวนานมากป่ะเดี๋ยวเราไปทำผมกัน ตรงนี้นะคะก็คือร้านเก่าของพี่เอนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้ปิดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเดินไปว่าร้านใหม่เขาอยู่ตรงไหน เอาจริงๆปะอยากจะบอกว่าคบกับพี่แพทมาประมาณจะเจ็ดปีแล้วนะ เดือนหน้าก็คือเจ็ดปี ก็คือไม่เคยเดินเลยอะในซอยเนี้ยไม่เคยเดินออกมา เคยเดินแบบจำความได้คือครั้งหนึ่งสองครั้งเองนะ จริงๆ เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจค่ะแม่ <laughs> จำได้คือล่าสุดคือตอนแบบมหกได้มั้งที่แบบเดินในซอยบ้านพี่แพทนะคะ ความทรงจำอันวัยเด็ก นี่เราก็ยังไม่ถึงเลยนะคะ อยู่ประมาณครึ่งซอยแล้วอะใกล้ถึงความจริงแล้ว พี่แพทบอกว่าร้านพี่เอครั้งเนี้ยก็คือตั้งอยู่หลังร้านกาแฟดอยอะไรสักดอย ดอยช้าง ดอย ดอยตุงหรือว่าดอยคำดอยอะไรสักอย่างเดี๋ยวเอาประมาณว่าเดี๋ยวปื้มอาจจะพาไปนะคะ อันนี้ก็คือใกล้ถึงหน้าซอยแล้ว อันนี้ก็คือต้นซอยเทเวศซอยหนึ่ง ทุกคนมันคือดอยคำแหละ งงมากดอยตุงดอยคำ วิธีการมานะคะ ง่ายมากก็คืออยู่ตรงข้างๆเทเวศซอยหนึ่ง เข้าไปในซอยเลย เจอร้านดอยคำแล้วใช่ปะ แล้วก็ตรงเข้ามาในซอย เย้ Hello นี่ก็จะบอกว่าอยู่ในซอยนี้นะคะ ก็จะมีร้านนวดด้วย แล้วก็เนี่ยร้านหาง่ายมากๆ คือร้านใหม่เนี่ยใช้ไรกว่าเดิม มีความโปร่ง ขออนุญาตถอดหน้ากากแป๊บ อุปกรณ์ที่นำมาในวันนี้นะคะ มียาย้อมผมนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ แล้วก็ปื้มเตรียมแชมพูมาด้วย คือแชมพูอันนี้มันเป็นแชมพูสีม่วง ปื้มก็เพิ่งลองใช้เหมือนกัน ก็จะได้เหมือนแบบไปฆ่าเม็ดสี สีเหลืองหรือว่าสีส้มที่เราไม่ต้องการนะคะ สีวันนี้ที่ปื้มทำนะคะ เป็นของ liese cool ash นะคะ ก็ความเป็นจริงแล้วว่าปื้มชอบสี dark chocolate นะคะ กับ cool ash หรือว่าสีแบบพวกเออสีอะไรก็ได้เข้มๆ เพราะว่าช่วงเนี้ยอินกับอะไรเข้มๆ จะบอกว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่ยุ่งๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาไปร้านทำผมแบบ ห้าหก ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาทำร้านพี่เอเนี่ยแหละ แต่พอเขาย้ายร้านอ่ะ ปื้มก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำคลิปแบบเราไม่ได้มาอัปเดตตั้งหนึ่งปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากพาทุกคนมาแบบ ทำผมในราคาหลักร้อย เออ ปังปังซีวูเปรไม่ไหว เนี่ยแมวตัวเนี้ยก็คือเป็นแมวแบบร้านพี่เอตั้งแต่แบบตอนนั้น เขาก็พาน้องเหมียวมาด้วย ปื้มมาร้านนี้นะคะ ก็คือ walk in มาเลย แล้วก็สิ่งที่ทุกคนมาก็แค่ walk in แล้วก็นั่งรอว่าแบบเฮ้ยคิวต่อไปคือของใคร มาย้อมสีผมเพราะว่าโคนดำมันมา say hello แล้ว เราไปทำกันค่ะ พี่เอทั้งหมดเท่าไหร่คะ Say hi เร็ว สองร้อยโอเค นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายแล้ว <laughs> สวัสดีนะคะ มาแล้วทุกคน ขอถอดแมสพูดแป๊บ อุ้ยฝนตก เดี๋ยวแบบทำตัวเป็นเจ้าหญิงดีกว่า ให้พี่แพทแบบมารับอะไรอย่างเงี้ยราชรถมาเกย ตอนอยู่ในร้านนะไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ เพราะว่ามีแบบมีคนหลากหลายคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเออ เขิน <laughs> ครั้งนี้นะคะทำผมไป สองร้อย บาทนะคะ เอาจริงๆแล้วพี่เออ่ะจะแอบลดให้กับปื้มด้วย เพราะว่าปื้มเป็นลูกค้าเก่านะคะ เขาจะคิดปื้มอะผมสั้นประมาณเนี้ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ปื้มอะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบต้องสนับสนุนเขาเพราะเขาย้ายมาร้านใหม่แล้วใช่ไหมคะ ปื้มก็เลยบอกว่าขอให้คิดราคาแบบปกติปกติจริงๆเผื่อแบบถ้าเกิดใครมาทำตามเงี้ยจะได้เป็นราคาที่แบบ standard เลย เขาก็ได้คิด สองร้อย นะคะ ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ผมยาวนะคะ ราคามันจะมากกว่าเดิมประมาณแบบ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะคะ พี่เอบอกประมาณเนี้ยแต่ความเป็นจริงอ่ะเขาอ่ะบอกปื้มว่าเขาอ่ะอยากเพิ่มราคาแค่แบบ สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองจากร้านเก่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ปื้มอ่ะตั้งใจมาแบบช่วยพี่เอโปรโมทร้านใหม่ของเขานะคะ เพราะปื้มรู้สึกว่าแบบเขาน่ารักมากๆเลยแล้วเขาอยู่กับคนในซอยมาแบบมากกว่า สิบห้า ปีอ่ะคือความจริงร้านเขาก็คือทำทั้งเล็บทำทั้งผมด้วย เดี๋ยวเราแบบเป็นเจ้าหญิงแป๊บเราต้องโทรหาแบบคุณแพทซี่ก่อนว่าเอ้ยจะมารับหรือไม่เนี่ย พูดคนเดียว บางทีก็เขินๆนะแต่แบบเราก็ต้องทำตัวแบบไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ ซื้อกล้วยดีกว่าซื้อกล้วย เอากล้วยค่ะ
กี่ไม้ลูก
เอาไม้เท่าไหร่เหรอคะ
ยี่สิบค่ะ
เอาสองไม้เลยค่ะ ฮัลโหลพี่แพทฝนตกอ่ะ ครับ เออเออบาย ความเป็นจริงแล้วอ่ะอยู่แค่หน้าบ้านแต่เป็นเพราะว่าแบบฝนตกก็เลยต้องแบบโทรนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเริ่มขอบคุณค่ะ รอคุณแพทซี่มารับ ผมสวยนะ ผมสีสวย มาแล้วครับ มาแล้วครับ Hello ซื้อกล้วยมาฝากนายด้วยค่ะ ชอบป่ะ เป็นลิงไม่ใช่เหรอ ผมวันนี้ปื้มก็ชอบมากๆเลย มันเป็นสีแบบออกเทาๆนะคะ cool ash แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ย้อมผมสีแบบพวกบลอนด์พวกแบบเทา พวกอะไรต่างๆเงี้ย ปื้มแนะนำให้ใช้แชมพูที่มีแบบสีม่วงจะได้ค่าเม็ดสีเหลือง แล้วก็เม็ดสีส้ม อันนี้แบบเลิศๆมาก ปังปังซีวูเปรมากเลยค่ะ ความเป็นจริงแล้วอะที่ราคามันแบบน่ารักขนาดนี้เป็นเพราะว่าเราซื้อยาย้อมผมไปเองใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็คือทำผมให้สระไดให้ที่ปื้มอะไม่ไม่ย้อมโฟมเองเป็นเพราะว่าปื้มอะอยากให้เหมือนเราจะได้มั่นใจว่าเฮ้ยสีผมเรามันจะได้เท่ากันทั้งหัวอะไรประมาณนี้ ถึงแหละเห็นไหมง่ายปะ เวอร์ที่สุดแค่แบบ ฝนตกปรอยๆ ให้ดูสีผมชัดๆนะคะ ตอนถึงบ้าน วันนี้นะก็เป็นแบบวันง่ายๆสำหรับปื้มนะที่ออกไปสวยแบบเดียวแล้วก็กลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะสีผมเลิศคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ บาย